วันที่ 6 ธันวาคม 2568 นายวิบูรณ์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดงานเปิดเมืองไตชิมอาหารไทใหญ่ ชมสินค้าท้องถิ่นครั้งที่ 18 โดยมีนายอัครเดช วันไชยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวรายงาน และนางสาวมัลลิกา จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนกล่าวต้อนรับ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์ไทใหญ่ศึกษา ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดงานเปิดเมิงไตชิมอาหารไทใหญ่ชมสินค้าท้องถิ่นขึ้น ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคมของทุกปี ภายใต้แนวคิด ชิม ชม ช็อป แชะ และแชร์ ภายในงานมีอาหารไทยใหญ่ให้ชิมฟรี มีการจำหน่ายอาหารไทยใหญ่ ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์ OTOP ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนรากฐาน มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ โดยเฉพาะการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกกลุ่ม เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาติพันธุ์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่สำคัญคือเป็นการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกด้วย